สวัสดี FC ทุกท่านครับพี่น้องทั้งหน้าช่อง YouTube ครับพี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊เอี้ยง Channel และกับประสพโชคครับพี่น้อง FC วันนี้เป็นวันศุกร์เนาะ จากสีน้ำพาแฟนคลับแฟนช่องไปตามตัวเลขแนวทางตำลาวเจ๊เอี้ยงครับพี่น้อง FC หลังจากวันพุธที่ผ่านมา จะเข้าตัวกลับก็คือ เข้า39เพิ่นลงเน้นไว้อยู่ที่36แต่ว่าไปเข้าตัวกลับ มื้อนี้ครับพี่น้อง FC ทุกท่านมา ตามรูปแบบแนวทางสิเพชรจิตจัดคืองวดหลายๆงวดที่ผ่านมาบ่มื้อนี้มารุ้นกัน ว่ารูปแบบแนวทางตำลาว จวดจัดฟาดบึ้มทำใดครับพี่น้อง FC กับแนวทางตำลาวเจ๊เอี้ยง ก่อนจะชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานครับพี่น้อง FC ไปเราไปบอกไปจากกับเจ๊เอี้ยงครับ อ่ะสวัสดีเจ๊เอี้ยงครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับสวัสดีเจ๊เอี้ยงครับตำลาววันศุกร์ รอบที่ผ่านมาเขาโตกลับ63เป็น39เนาะ
เข้าตัวกันค่ะท่านผู้ชม
ขอตัวกัน
ส่วนงวดที่ผ่านมาเนาะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีทางช่อง YouTube ค่ะช่องเจ๊เอี้ยง Channel แล้วก็ประสพโชคค่ะ แต่ว่าขอได้ค่ะท่านผู้ชมขอนิดนึงค่ะท่านไหนที่เข้ามาแล้ว ก็คือจะไปหาอีกหาบ่พ่อ อย่างนี้ค่ะท่านผู้ชมกดไลค์แล้วก็กดติดตามไว้ค่ะท่านผู้ชมขอกดติดตามไว้ค่ะจะหาบ่งะหาบ่ยากค่ะท่านผู้ชมเพราะที่เขาอยากเห็นเขาก็ไปเบิ่งกระดิ่งได้เลยค่ะว่าอ๋อเจ๊เอี้ยงเราลง คลิปตำลาวหรือยังแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะกดติดตามไว้ค่ะกดติดตามไว้อย่าลืมกดติดตามค่ะ
กดติดตามทั้งหน้าอยู่ช่อง YouTube ไว้เราพี่น้อง FC ทางทั้งหน้าเพจนายังมัน
ค่ะ
เกิดอุบัติเหตุ
สำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะงวดที่ผ่านมาเป็นวันที่11เนาะ11 12 13แมนวันที่11ค่ะท่านผู้ชม สายวิ่งรูดของเขาค่ะท่านผู้ชมสายวิ่งรูดของเขาบ่ค่อยหลุดหรอกค่ะท่านผู้ชม สายวิ่งรูดล่างกันบนเขาไปที่2กับ3ก็มาที่3ค่ะท่านผู้ชมมาที่3คือ93ค่ะ93ส่วนตำลาวบนกันล่าง สายวิ่งรูดมาที่1กับ3ก็เข้าไปทั้ง1ไปทั้ง3เลยค่ะไปที่18แล้วก็3993ค่ะ คือไป ผู้ใดวิ่งผู้ใดรูดแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมก็เข้าเต็มๆทั้ง3ทั้ง1ค่ะท่านผู้ชม สำหรับสายตารางเป็นนางเอกของเขาค่ะนางเอกของเขาก็เข้าที่ตัวกันค่ะ
เอาตัวกัน
เข้าที่ตัวกันก็คือที่63ค่ะเข้าที่ตัวกัน
39อัพหัวพี่น้อง9กับ 6ระวัง9
แมน เพราะว่าแอดเทศให้เบิ่งอยู่แล้วว่า6กับ9นี่เขาจะต้องเฮ็ดเป็นเลข9ไว้ เพื่อท่านใดที่ว่าเลขเด่นขอชนกับของเจ้าเป็นที่9หรือว่าเป็นที่6แบบนี้ค่ะท่านผู้ชม การมีผู้ได้หลายอยู่ค่ะเพราะว่ากับพอได้กินกาแฟน้ำเพิ่น <laughs> สำหรับสายตารางเนาะ
คือว่าเพจปลอมไรเฉยๆ
เพจปลอมค่ะเพจปลอมเยอะแยะเลยค่ะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือ สายจับคู่
อืม
ตัวน้อยๆนี่คือแอดเฮ็ดให้เบิ่งเรียบร้อยเลยค่ะท่านผู้ชมคือจังกลับไว้พร้อมเรียบร้อยเลยก็คือเขาไปอยู่เน้นไปที่36มันก็ออก39ค่ะ
ตัวเน้นอยู่ที่36แต่ว่าเราบังกลับหัวไป3ก่อนน้ำนาเด้อเพิ่นก็ได้บอกสู่ฟังอยู่เนาะ
แมนค่ะแมนค่ะ แมนค่ะเพราะว่าเขาเฮ็ดให้เบิ่งอยู่แล้วเรียบร้อยค่ะท่านผู้ชม
อืม อืม
สำหรับเพจปลอมนี่ท่านใดที่อยู่หน้าเฟซเนาะ
เออ
ท่านใดที่อยู่หน้าเฟซเพราะว่าหน้าเฟซของเขานี่มันมีหลายช่องค่ะมีหลายช่องทางก็คือหนึ่งคำลาค่ะคำลานี่ก็คือตำลาวตำหยังก็มีเหมือนกันค่ะ
เออ เออ
เป็นทีมงานของเขาแล้วก็เส้นหมี่ค่ะ
เออ
แอดเส้นหมี่แอดเส้นหมี่ก็เป็นทีมงานของเขาค่ะท่านผู้ชม
อืม
ประสบโชคทางหน้าเฟซกับทีมงานของเขาค่ะ
อืม
ลุงแหล่กับทีมงานของเขาคือตำลาวตำหยังกับตำไทยก็คือทีมงานของเขาค่ะแล้วก็เจ๊เอี้ยง Channel นี่ก็ทีมงานของเขาแล้วก็เอื้องอินโกง แล้วก็ ยายเอี้ยงคือเก่าอันนี้ก็คือทีมงานของเขาค่ะ
อืม
แต่ว่าท่านใดที่ไปอยู่ช่องใดแล้ว ถ้าบ่แน่ใจว่าเป็นช่องจริง
อืม
ก็โทรกลับมาหาแอดได้ค่ะโทรกลับมาหาแอดได้เพราะว่าแอดจะแนะนำว่าให้ดูที่ผู้ติดตามค่ะ
อืม อืม
ให้ดูที่ผู้ติดตามเพจใหม่เพจปลอมก็ผู้ติดตามจะบ่หลายค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นเพิ่งเฮ็ดขึ้นมาเนาะ
อ่า
เพิ่นเพิ่งเฮ็ดขึ้นมาจังใดก็เบิ่งที่ผู้ติดตามได้เลยค่ะท่านผู้ชม ไปต่อค่ะท่านผู้ชมไปต่อ ขอเวลานิดนึงค่ะขอเวลานิดนึง
อธิบายนิดนึงพี่น้อง FC มันอันตรายบ่แม่นหยังดอกพี่น้อง
ค่ะ
FC ลองเชื่อ ไปตัวเอาเงินจังซี่นะ
ตัวเงินทองกันเสียทรัพย์เสียหยังเนาะเพราะว่าแอดจะบ่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นค่ะเพราะว่าแอดประกาศอยู่แล้วว่าแอดบ่ได้เคยทักไปหาไผก่อน
เมื่อ ตัวเอาเงิน เออ
ตั้งละมื้อละเว้นสิมีหน้าเจ๊เอี้ยงนี่แหละค่ะท่านผู้ชมทักไปหาคนนั้นแดทักไปหาคนนี้แดแอดบอกได้เลยว่าแอดไม่เคยทักไปหา FC แม้แต่คนเดียวเลยค่ะ
เออ
ไม่เคยทักเพราะว่าถ้าเขาทักไปมันจะสับสนค่ะท่านผู้ชมจะสับสนแม่นค่ะ
แจกเงินแจกทองจังซี่แอดเอง บ่เคยมีทีมงานบ่เคยมีครับพี่น้อง FC เบิ่งสภาพ ความเป็นอยู่เนาะ บ่ได้ตั้งบริษัทพร้อมพี่น้อง บ่มีว่าบริษัทเจ๊เอี้ยงจังซั่นบริษัทเจ๊เอี้ยงสิอย่าหลงเชื่อพี่น้องโปรดระวัง
อ่ะ แม่นค่ะ ก็ถือว่าที่ทักไปก็คือปลอมล้วนๆเลยค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดบ่เคยทัก
เออ บ่เคยทักไป้
ถาสงสัยยังไงก็โทรกลับมาหาแอดได้เลยค่ะเพราะว่าแอดวางเบอร์โทรไว้ให้เลยค่ะเนี่ยวางเบอร์โทรไว้เรียบร้อย
เออ เออ
ปลอมมันมีเบอร์โทรบ่มีคือเก่าค่ะเพราะว่าเพิ่นดูดไปเลยดูดไปทั้งของเฮาเลยค่ะเพราะว่าเพิ่นสิเอาแต่แค่ยอดเท่านั้นแค่นั้นค่ะ
อืม
ตำลาวค่ะตำลาวสายวิ่งรูดเฮาก็คือนางเอกของเฮาอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะท่านใดที่มีตัวเด่นตัวดับก็จับเองชนเองเลยค่ะท่านผู้ชม
เออ
วันที่13วันศุกร์ค่ะวันศุกร์ที่13สายเด่นวิ่งรูด
7กับ
ล่างกันบนค่ะ
ล่างกันบน7กับ8วงกลมที่8เด้อพี่น้องเด้อ
วงกลมไปที่8คืองวดที่ผ่านมานี่เข้าไปทั้ง ทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะทั้งสองตัวเลยค่ะท่านผู้ชมไปทั้งสองตัว
ผู้ใดสายวิ่งสายหลุด ห้ามพลาด
สายวิ่งสายรูดนี่ส่วนมากแล้วเพิ่นจะท่านใดที่มีสูตรอยู่แล้วค่ะมีสูตรลาวอยู่แล้วก็จะเอามาชนของแอดได้เลยเพราะว่าหลายคนที่โทรมาว่า คอยเอาของเจ้านี่ไปชนกับของค่อย มันชนตัวใดเขาจับตัวนั้นเขารูดตัวนั้นเลยเขาได้เลยแบบนี้ก็โอเคเลยค่ะได้เลยค่ะ สำหรับตำลาวสายบนกันล่างค่ะ
บนกันล่าง
สายวิ่งรูด
วิ่งอยู่ที่2กับ0วงกลมที่2เด้อพี่น้องอันนี้บนกันล่าง
วงกลมไปที่สอง เจ้ามักว่าเจ้าคือวงกลมบ่ได้มักเลยค่ะท่านผู้ชมบ่ได้มัก ที่วงกลมคือมันมาหลายสูตรกว่าหมู่ ก็คือมันเด่นมาเลยก็คือที่2ค่ะแล้วก็ที่8ค่ะท่านผู้ชมก็คือเด่นมา
เราว่า
หลายสูตรกว่าหมู่ค่ะ
พี่น้อง FC ทางหน้าช่อง YouTube นี่สิได้เปรียบกว่าหมู่ก็คือคำอธิบายพี่น้อง FC ทุกท่านแต่อย่างเพิ่นบอกลองมือเพิ่นก็บอกว่าเอาตัวเด่นไปจับใส่กันเด้อคืองวดก่อนน่ะเนาะ
ค่ะ แต่ว่ามันก็บ่จำเป็นต้องมาทุกงวดเลยค่ะบ่ได้มาทุกงวดแต่ว่าก็มันก็หลุดไปงวด2งวดแล้วมันก็ขึ้นมาอีกคือเก่าค่ะท่านผู้ชม แบบนี้ค่ะ ตำราวสายตารางค่ะ ตำราวสายตาราง
025 782 025782พี่น้อง FC อันนี้สายตารางครับพี่น้อง FC ครับ
สายตาราง เป็ด82นี่ใส่นี้บ่2
9กับ6บ่789
ค่ะ9กับ6คือเก่า
025ตัว
9กับ6ค่ะ9กับ6อย่าลืมนะคะแอดให้เบิ่งแบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชม แอดให้แบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชม
นี่ 0
เพื่อท่านไหนที่มักเก้าเขามักเก้าหลายได้หลีเด้เก้ามันไหลดี กันที่6พร้อมค่ะท่านผู้ชมกันที่6พร้อม
เป็นไรหน้าเอา
พิจารณามึงค่ะท่านผู้ชม สำหรับเดี๋ยวสุดท้ายแอดจะอธิบายฟังว่าตัวใดจะจับกันตัวใดมื้อนี้มันจะเด่นเนาะ สำหรับตำลาวล่างกันบนสายจับคู่ค่ะ สายจับคู่ค่ะ
73 75 79 83 85 86ระวังเอียงข้างล่างพี่น้อง89ไว้น้ำแน่6กับ9มันตัวเดียวกันนะสินะ
ค่ะ ระวังที่วงกลมไปที่ตัวใดเนาะ
วงกลมที่75และ86ครับพี่น้อง FC ครับ
ค่ะ 75และก็86ค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบก็จังค่อยหยิบจับในวงกลมบ่มาเสมอไปค่ะท่านผู้ชมไม่มาเสมอไปเพราะว่าแอดวงกลมน้ำที่ว่ามันชนกัน คือมันสองสูตรเขามาจับใส่กันแล้วมันชนกันค่ะท่านผู้ชม ก็คือตัวที่เฮาวงค่ะ สำหรับสายบนกันล่างสายจับคู่ค่ะ
บนกันล่าง28 27 29 50 70 80วงกลมที่27และ28เด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือบนกันล่าง
ค่ะระวังที่6กับ9คือเก่าค่ะท่านผู้ชม
ระวังกระพกกับเก่าน้ำแน่พี่น้อง
ระวังที่ 6กับ9คือเก่าเพราะว่า29กับ26เนาะ แอดก็จะอธิบายฟังนิดนึงค่ะ ถ้าท่านใดที่ว่าอ่านข่อยบ่อยากได้หลายตัว สำหรับทางช่อง YouTube แอดจะบอกแค่ทางช่อง YouTube ถ้าไม่อยากได้หลายตัวอยากเสี่ยงค่ะอยากเสี่ยงดวงนี่เว้ย
เดี๋ยวลองวัดดวงเบิ่ง
ข่อยบ่อยากได้หลายตัวได้แอด แอดก็จะเสี่ยงดวงแต่ว่าก็บ่ได้เข้าเสมอไปเด้อค่ะ จะหลุดซะ2งวด3งวดหรือว่าหลุดงวดนึงมันก็จะมาเต็มๆแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมก็คือ ตัวเด่นค่ะ เด่นกับเด่นค่ะ
มาจับใส่กันเบิ้ง
ข้างนี้เด่นตัวใดข้างล่างเด่นตัวใดบนเด่นตัวใดแอด
บนเด่น2ล่างเด่น8
ถ้าจับคู่กันจะได้เป็นตัวใด
28 27 08 07เท่านั้นตัวพี่น้อง
ค่ะ
FC
จะได้แค่4หางค่ะท่านผู้ชมแค่4หางอันนี้คือเสียงดวงนะแอดบ่ได้ว่าเน้นแอดบ่ได้ว่าเน้น 100% 1000% ก็คือถ้าเราหลุดไปงวดหนึ่งสองงวดเราก็จะคืนมาอีกค่ะ แอดก็ให้เสียงดวงเบิ่งค่ะท่านผู้ชม
ฝากไว้เป็นแนวทางเท่านั้นพี่น้อง FC
เนาะฝากไว้เป็นแนวทางแค่นั้นค่ะท่านผู้ชม
รูปแบบแนวทางตำราวันนี้
แมน
ให้โชคให้มัน
จังไหนก็ขอให้โชคดีมีชัยทุกคู่ทุกคนค่ะใครก็อยากได้ทั้งนั้นแหละค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าอยู่ที่ดวงค่ะ
ให้ โชคดีสวัสดีครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามมาน้ำได้พี่น้อง FC ทุกท่านทั้งหน้าช่อง YouTube ครับเจ๊เอี้ยง Channel แล้วกับประสบโชคสวัสดีมากครับพี่น้องครับ
ค่ะ